สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เซียนจากภาคเหนือนะครับขอพิสูจน์เซียนออนไลน์สักห้ากระดาน เชิญชมครับกระดานที่หนึ่ง นะครับ เซียน จากภาคเหนือนี้จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่หมาก คว่ำนะครับเซียนออนไลน์นั้นอยู่หมาก หงายนะครับ แรกๆนี้ก็ลองดูฝีมือกันก่อนว่าจะเป็นยังไงครับ เซียนภาคเหนืออยาก ทราบอยากรู้ ว่าฝีมือเซียนออนไลน์เป็นยังไงนะครับ เซียนภาคเหนือท่านนี้ เดินไวนะครับ เดินไวกินไว ดูแล้วเส้นทางจะเข้าฮอตโล่งแล้วนะครับโล่งกว่า เซียนภาคเหนือ นะครับ จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นญาติญาติกันครับ พอมาถึง ก็ อยากพิสูจน์เลยนะครับก็พิสูจน์ได้เข้าฮอตแล้วได้สิทธิ์ กินฟรีนะครับ ได้กินฟรี แบบนี้เซียนออนไลน์ก็ต้องลำบากละ โดนกินฟรีสองแล้วครับ โดนกินฟรีสองแล้วก็จะเป็นกระดานที่หนึ่งนี้ก็คงเป็นของเซียนจาก เชียงใหม่นะครับ เป็นฝ่ายชนะ แน่นอนสำหรับเกมที่หนึ่งนะครับผู้ท้าชิงเป็นขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ กระดานที่สอง นะครับกระดานที่สองยังเล่น ด้วยความรวดเร็ว นะครับ แข่งกับเซียนออนไลน์เซียนออนไลน์เขา เดินไวอยู่แล้วนะครับ เพราะเขาตั้งหมากไว้ เดินไวอยู่แล้ว ก็มีคิดหน่อยก็เฉพาะผู้เล่นสดๆนะครับ นี่ครับ กระดานที่สอง เป็นยังไงนะครับ ยังสูสีคู่ขี้กันอยู่ในเวลานี้นะครับ จะเลือกไปอ้อเลือกไปเส้นทางนี้ นั่นคราวนี้เซียนจากเชียงใหม่นี้ ได้โอกาสแล้วนะครับ อืมแลกกินสองอีกต่างหากนะครับ แล้วก็จะเข้า จะเข้าฮอตอีก กระดานที่สองนี่ เซียนออนไลน์นี้ลำบากแน่นอนนะครับ เพราะว่า เซียนจากเชียงใหม่ได้ เข้าฮอตแล้ว นะครับยังมีโอกาสเข้าตัวที่สองอีก นะครับคงลำบากนะครับเซียนออนไลน์ของเราเขาคราวนี้นะครับลำบากอีกแล้วสำหรับกระดานที่สอง อืมก็ฮอตสองตัวก็ถือว่าไม่มีปัญหาแล้วครับ ยังไงเซียนจากเชียงใหม่นี้คงจะเป็นฝ่าย ชนะเป็นกระดานที่สอง ในแมตช์นี้นะครับ นะครับเป็น ฝ่ายชนะแน่นอนนะครับมาถึงช่วงนี้ก็ เซียนออนไลน์เราไม่มีที่ไปแล้วล่ะครับ ครับสองกระดานนะครับผู้ท้าชิงจากเชียงใหม่ขึ้นนำสองศูนย์ครับกระดานที่สาม กระดานที่สาม เป็นไงครับกระดานที่สาม ครับ แรกๆก็ดู รูปเกมนั้นสูสีกันนะแรกๆนะครับ อืม รูปเกมยังสูสีกันอยู่นะครับ คราวนี้ทางเชียงใหม่ก็เพียงพ้ำไปนิดหนึ่งนะครับ ทางเชียงใหม่ เซียนออนไลน์เราได้กินฟรี นะครับเซียนออนไลน์ได้กินฟรีแล้วทำไง จะแก้ยังไงได้เชียงอ่าเซียนจากเชียงใหม่นะครับ พอเข้าฮอตก็จะโดนแลกคืน โดนแลกกินฮอตนะครับ อืม ดูท่าทางก็ก็เป็นเซียนเซียนออนไลน์นะครับเซียนออนไลน์เป็นฝ่าย ตีไข่แตกหนึ่งสองครับ อ่ากระดานที่สี่ครับ อย่างรวดเร็ว ไม่คิดนาน นะครับ เซียนจากเชียงใหม่ ถูกตีตื้นมาแล้วนะครับถูกตีตื้นขึ้นมาแล้ว ด้วยฝีมือของเซียนออนไลน์นะครับ อืม คราวนี้ก็เดิน ทางเซียนเชียงใหม่ขัดๆยังไงนะฮะดู นะครับ อืม ก็ยังไม่มี ทางที่จะเข้าฮอตได้ในเวลานี้สำหรับเซียนจากเชียงใหม่นะครับ อืม โดนนะ ได้ไหม อืม อืม ต่างคนต่างก็จะเข้าฮอตนะครับ นะครับ เข้าฮอตคนละตัวแล้ว อืม ตัดสินใจเส้นหมากเลยนะครับสำหรับเซียนจากเชียงใหม่นะครับ ก็ทำให้ หมากของตนเองนั้น เสียเปรียบนะฮะ ได้เข้าฮอตเหมือนกันแต่ว่าหมากเสียเปรียบ นะครับ ก็แลกกินยิ่งแลกยิ่งน้อยลงเรื่อยนะครับ ก็ อืมเซียนเชียงใหม่ก็แลกเหมือนกันนะครับ เออ เซียนออนไลน์นะครับแลกเหมือนกัน ก็ อืม คราวนี้ เซียนจากเชียงใหม่คงลำบากนะครับ ลำบากนะครับ เซียนออนไลน์ไล่ตีเสมอ สองสองแล้วครับกระดานต่อไปกระดานที่ห้า กระดานที่ห้ากระดานสุดท้ายนะครับเพราะว่าแมตช์นี้จะเล่นกันเพียงห้ากระดาน ถ้าไม่เสมอนะครับ จะเล่นกันเพียงห้ากระดาน เวลานี้เซียนจากเชียงใหม่ลุกเลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ เคยนำอยู่แล้ว สองศูนย์ ถูกไล่ตีทัน สองสอง อ่า อืม อ่ะ กินนะครับ เป็นยังไงนะครับ เซียนจากเชียงใหม่จะ ท้าชิงแล้วได้แชมป์ไหมนะครับ เป็นผู้ท้าชิงนะฮะ ก็หวังที่จะ ได้ ประกาศฝีมือ อืม จะได้ประกาศฝีมือมาจากทางภาคเหนือนะครับ โอ้ อ้าว อืมได้ เข้าฮอตก่อนนะครับ เซียนจากเชียงใหม่นะครับได้กินฟรีอีกนะครับอันนี้คือคือตัวปัญหานะครับพอได้กินฟรีปั๊บเนี่ยได้กินฟรีปั๊บเนี่ย เซียน ออนไลน์นี่ จะทำจะทำยังไงจึงจะได้คืนนะครับ เนี่ยก็ยังถูกแลกแล้วก็ได้ถูกกินฟรีคืนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหมากของเซียน ออนไลน์นี่เหลือตัวเดียวนะครับนี่คือปัญหาชัดๆเลยนะครับหมากเหลือตัวเดียวเนี่ย จะสู้สองตัวได้ยังไงวิธีไหนนะครับ ก็กำลัง ไล่สกัดไม่ให้ เซียนจากภาคเหนือขึ้น ฮอตได้นะครับแต่ว่า ว่าเซียนภาคเหนือนั้นฝีมือก็เท่าที่รู้แล้วครับแข็งแกร่ง นะถ้าถึงเวลานี้แล้วจะสกัดก็คงจะลำบากอยู่นะครับแต่เวลา ในการเล่นเขาก็จะบังคับด้วยตานะครับ เนี่ยเหลือสิบเก้าตา เหลือสิบเก้า ตาเหลือสิบเจ็ดตานะครับถ้า เหลือศูนย์ตาก็เป็นฝ่ายก็เสมอกันนะครับ ทำไงดี ระหว่าง เหลือสิบห้าตา คราวนี้ เซียนออนไลน์ก็หลีกทางให้แล้วครับหลีกทางไปไปสกัดอีกทางอื่น ก็สกัดก็น่าจะยังไม่ได้นะครับ อืมพอสกัด นะครับ ก็เริ่มนับตาใหม่นะครับถ้าเดินซ้ำๆกัน ก็จะนับเหลือกี่ตานะครับ อืมคราวนี้ เซียนออนไลน์ก็ต้องหลบให้อีกนะครับ แล้วก็ทำให้เซียนจากเชียงใหม่ ขึ้นฮอตได้เป็นตัวที่สองนะครับทีนี้เมื่อขึ้นฮอตสองตัวความได้เปรียบก็ ขึ้นมาทันทีนะครับมากมายเลยนะครับ เพราะว่าฮอตนั้น สามารถที่จะ จับในจุดที่อ่าจุดที่เนี่ยนะครับ ถึงจุดนี้แล้ว นะครับ เซียนออนไลน์ เสร็จแน่ๆนะครับอืม จบเกมผู้ท้าชิงชนะ สามสอง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ